There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
ยางเม็ดสั้น Sword Long Can เฉิน Long Can เวอร์ชั่น สำหรับเจ้ายางเม็ดสั้น Sword Long Can ตัวเฉิน Long Can เวอร์ชั่นตัวนี้นะครับผม ครั้งนี้ผมเอาติดกับไม้ Dr. Neubauer รุ่น Firewall Plus นะครับผม โครงสร้างโดยทั่วไปนะฮะยางเม็ดสั้นตัว Long Can ตัวเฉิน Long Can เวอร์ชั่นตัวนี้นะครับผมฟองน้ำ จะสีแดงนะฟองน้ำอยู่ในระดับ medium ตัวหน้ายางเนี่ยเม็ดค่อนข้างที่จะกว้างและใหญ่ แล้วก็เรียงตัวเป็น แนวนอนนะครับผม ลักษณะเนื้อยางเนี่ยค่อนข้างออกไปในทาง medium hard ก็คือมันจะแข็งกว่าตัวฟองน้ำสีฟ้านะ ซึ่งตัวสีฟ้าเนี่ยเป็นตัวรุ่นใหม่ที่ออกมา ก็ หน้ายางเนี่ยผิวยางเนี่ยจะต่างกัน คือเจ้า Long Can ฟองน้ำสีแดงเนี่ยผิวยางจะแข็งกว่า แต่หน้าจากที่ได้ลองตีก็คือ ในเรื่องความแรงเนี่ยเรียกได้ว่าเจ้า Long Can ตัวเฉิน Long Can เวอร์ชันเนี่ยจะมีความแรงกว่าเอฟเฟก ก็เยอะแต่จะน้อยกว่าตัวฟองน้ำสีฟ้า ก็คือในด้านเอฟเฟกเนี่ยจะต่างกันประมาณ 10% แต่ในเรื่องความแรงเนี่ย เจ้าตัวเฉิน Long Can เวอร์ชันเนี่ยจะมีความแรงกว่าบุกไกลโต๊ะได้ดีกว่า แล้วก็ถ้าบุกชิดโต๊ะเนี่ยลูกก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงกว่า แต่ก็ยังสามารถ control ได้ไม่ยากนะครับผม สำหรับเจ้าตัวยางเม็ดสั้น Sword Long Can ตัวเฉิน Long Can เวอร์ชัน
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late.
ส่วน ยาง Sword Long Can ตัวฟองน้ำสีฟ้านะครับผม ก็ ตัวนี้นะครับผมก็เคยทำรีวิวไปแล้ว รอบนี้ก็เอามาติดกับไม้ Dr. Neubauer รุ่น Firewall Plus นะครับผม ฟองน้ำเนี่ย ฟองน้ำอยู่ในระดับ medium แต่ผิวยางเนี่ย เนื้อยางเนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่มกว่า จึงทำให้เจ้ายาง Long Can ฟองน้ำสีฟ้าเนี่ยเอฟเฟกจะมากกว่าความแรงลดลงนะแต่เอฟเฟกเนี่ยสูงกว่าเลยประมาณ 10% ที่ได้ลองตีก็คือ มันเป็นยางเม็ดสั้นที่ตี spin จัดๆได้ เอฟเฟกสูง ตบความแรงก็ไม่ถึงกับแรงจัดแต่มันก็แรงในระดับหนึ่งเพราะว่ามันต้องอาศัยแรงคู่ต่อสู้ ในการทำการบุกแล้วก็สะท้อนกลับไป ถ้าใครที่กำลังมองหายางเม็ดสั้นที่ ตี spin จัดๆเสิร์ฟหนัก เสิร์ฟหมุนได้แล้วก็เอฟเฟกต์สูงๆควบคุมได้ดีเนี่ยผมว่าเจ้ายางเม็ดสั้น Sword Long Can ตัวฟองน้ำสีฟ้าเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีอีกตัวหนึ่งเลย ยางเม็ดสั้น Sword Long Can ฟองน้ำสีฟ้านะครับผม
Falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great.